นี่คือไส้อั่วจริงๆใช่ไหม ใช่ครับ นี่คือไส้อั่วจริงๆ แต่เป็นไส้อั่วที่ทำมาจากไข่นะ อาจจะดูแปลกหูแปลกตาไปหน่อย เห็นเขาทำไส้กรอกไข่พ่อครัวขอพาขึ้นเหนือหน่อยนะ สูตรนี้พ่อครัวจะใช้เป็นไส้แห้งหมักเกลือนะครับ ใครที่ใช้ไส้แห้งแบบพ่อครัวก่อนจะนำมากรอกให้พี่ๆนำไปปล่อยน้ำทิ้งไว้ก่อนเลย ส่วนเรื่องเครื่องสมุนไพรสูตรนี้หอมถึงอกถึงใจมากๆ สัดส่วนสมุนไพรเครื่องโขลกมีอะไรบ้างก็ตามที่พ่อครัวขึ้นให้เลยนะ วันนี้ขอเป็นพ่อศรีเรือนแบบเต็มตัวละกันโขลกเองไปเลย หรือใครสะดวกจะนำไปปั่นก็ตามสบายนะ ได้พริกแกงพอหยาบๆนำลงโถผสมเตรียมไว้ก่อนเลย สูตรนี้พ่อครัวจะใส่หมูบดติดมันนิดนึง ปรุงรสก็ง่ายๆ ผงชูรสและผงปรุงรสอย่างละ1ช้อนโต๊ะ และเพิ่มความกลมกล่อมด้วยน้ำมันหอยอีก2ช้อนโต๊ะนะครับ และทำไมต้องใส่หมูบดติดมันด้วยล่ะ เอ้า เพราะว่าพ่อครัวอยากจะให้ไส้อั่วไข่ของเราไม่แข็งกระด้างจนเกินไป
เอาเบอร์2เบอร์2
เวลานำไปย่างหรือเอาเข้าเตาอบลมร้อนจะได้มีมันเต้ยๆชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำไม่แข็งจนเกินไปนะครับ สูตรนี้พ่อครัวจะใช้ไข่ไก่เบอร์2 15แกนตีทุกอย่างเครื่องแกงพริกแกงไข่ไก่ให้เข้ากันดีเลยนะและสมุนไพรสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลย ใบมะกรูดซอยบางๆ ใส่เยอะๆหน่อยนะครับ จะได้หอมๆไส้แห้งพี่ๆปล่อยน้ำจนสะอาดดีแล้ว ให้นำมามัดปลายไส้ให้แน่นๆนะครับ แล้วให้พี่ๆนำปลายอีกด้านมาสวมใส่กรวยล้อใครที่หาซื้อไส้แห้งแบบพ่อครัวไม่ได้ให้ใช้เป็นไส้เทียมแทนได้นะครับ เวลาพี่ๆกรอกไข่ใส่ไส้ให้ใจเย็นๆหน่อยนะครับ ค่อยๆเท เพราะว่าไส้แห้งของเรามีความบางมากๆ ระวังจะรั่วเอา มัดปากปิดท้ายให้แน่นๆ ตบๆไล่อากาศให้ทั่วๆโรยหน้าด้วยใบมะกรูดเล็กน้อยนะครับ มันสิได้หอมๆ เป็นไงครับ เป็นไงครับ น่ากินไหมล่ะ ยังไม่สุก ตั้งหม้อต้มน้ำให้เดือดๆ ปิดฝาให้แน่นๆ นึ่งไปเลย 20 นาที เวลาเช็คว่าสุกหรือยังให้เอาของแหลมจิ้มดู ถ้าไม่มีน้ำออกมาแปลว่าสุกใช้ได้ ไม่รอช้าเปิดหม้อทอดไร้น้ำมัน ให้พี่ๆนำไส้อั่วเอ้ยไข่อั่วเอ้ยไส้กรอกไข่อั่วเอ้ยไส้อั่วไข่ออกเอ้ยเรียกชื่อไม่ถูกเหมือนกัน ให้พี่ๆช่วยตั้งชื่อหน่อยละกัน หัวจะปวด ตั้งไฟหม้ออบลมร้อนไปที่ 200 องศา เป็นระยะเวลา 10 นาที ให้พี่ๆกลับด้านอบทั้งสองด้านจนเหลืองหอมกระแทกปากดีแล้ว
มันต้องกระแทกจมูกปะ
ให้พี่ๆหั่นตอนร้อนๆนะ ผมบอกเลย มือพองน้องๆเอาข้าวนึ่งมาเห็นหน่อยเหรอ จะเอามาจิ้มอันนี้กะ
เอามาจิ้มหน้าคิงอะกะ
น่ากินไหมล่ะครับ ไปก่อนนะครับบ๊ายบายไส้อั่วไข่ออก